สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอกันดังนะคะ เฮ้ยเราทำแบบนี้เราทำแบบนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนเน่นะคะเนเน่เนเน่สไตล์เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วันนี้เรามาทำอะไร มาทำอะไร
สวัสดีค่ะวันนี้เรากำลังจะไปถ่าย MV ที่
บางแสนค่ะ ตอนนี้เราก็รอรถ
เราจะไปบางแสนกันนะคะ
ใช่
Let's go
Let's go ก็ตอนนี้เดินไปไหน
ไม่รู้ตามเพื่อน
ไม่ เออ
เดินตามเพื่อนนะคะ เพื่อนไม่รู้พาไปไหนตั้งแต่ ตั้งแต่ออกจากหอแล้วเพิ่งรู้ว่าได้ตัวเองได้ขึ้นหนึ่งสองสี่
สองสี่ใช่
อ่าหนึ่งสองสี่
เออ คุณมีหน้าที่อะไรในกล่องเนี้ย
นักแสดง
เออ เป็น ดี พี ด้วย
นักแสดง นักแสดงสุดสวย
เราเป็นผู้กำกับ ผู้กำกับค่ะ
เรา เราเดินไปเราไม่รอเพื่อนเลย
คุณคุณเป็นอะไร หน้าที่คุณ
เป็นรองโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นลูกผู้กำกับ แล้วก็เป็นคนถือกล้องคนเก็บตู้แล้วก็ไปทุกอย่างให้เธอแล้วจุ๊บ
เออเป็นทุกอย่าง เอ อ
อันนี้ อันนี้ อันนี้คลิปไหนอะลงปีหน้าปะ
ใช่ ลงปีหน้ากองที่แล้วยังไม่ได้ลงเลย
น้อยอ่ะวันไปถึงข้อตอนไหน
คือเราคลิปไม่เป็นคนตัดให้ไง
ถ่ายแล้วก็ขยันถ่ายแล้วก็แบบว่า ไม่
ไม่ได้ลง
เออไม่ได้ลง
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน
ขยันถ่ายเหลือเกินจริงๆแต่ว่าลง
บนรถจริงๆเรานั่งมาหลายหลายตอนเรานั่งมาแล้วรถเมล์เราก็ไม่ได้ถ่าย
ใช่ ใช่แล้วถามว่าจะลงวันไหนไม่รู้ ลงกี่โมงคะอันนี้ลงกี่โมงคะอันนี้ลงกี่โมงคะ
เออ เฮ้ยแต่ดูดู บูลลี่บูลลี่
ว่าได้ที่อย่างของปีที่แล้วยังไม่ได้ลงเลย
โอเคไป นี่
ถึงต้องเขากลุ่มเราเพิ่งเคยเห็นที่นี่แบบสวยมาก
ตื่นตาตื่นใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง
สวยมากสวยมาก
เดี๋ยวเราต้องรีบเดินเกมไป
สวยจริง
รู้สึกสิคุณตุ๊กเคยคุณเคยเห็นตุ๊กตุ๊กเปล่า
สวย
นี่ถ่ายด้วย
สวยเลย
เออ
อยู่นี่
แบบไอ้นี่เขาสวยนะตึกอะตึกอะ พอจะเป็นยูทูบเบอร์ได้ไหม
อินทรีสุดๆเลย เฮ้ยร้านนี้ดีแต่ว่าร้านนี้ไม่รู้ดีเลย
เออ ต้องต้องเอามาถือ
จะพูดอะไร
ถือดีๆไม่ให้แบบเขาเวียนหัวไม่ได้สไตล์
เขินอายอายนิดหน่อยเมื่อกี้นี้บ้างก็
อายฝรั่งเหมือนกันแหละ
ใช่อายไปละค่ะจะได้ผมมาหลังก็วันนี้เลย
อะ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ทัวร์
คืออย่างเงี้ย
น้อยอ่ะเพื่อนแม่ถือก็
น้อยอ่ะ
น้อยอ่ะ โอ๊ยขออนุญาตหน่อย
คุณตรงนี้ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคย
แม่ถ่ายวงเพลงมาแล้ว ไม่ได้ถ่ายวงเพลงใช่ปะ
เหนื่อย
ถ่ายวงมันไปเลย วงมันวงมันวงมัน ค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่กับวอล์กมันนะคะ ของช่องสลันพร Channel
ดูดิบูลลี่ตลอด ไม่มีคนตัดให้ ทักทายหน่อยค่ะวอกมันวอกมันค่ะ
วอล์กมัน
วอกมัน
วอล์กมันเลย
เดินไปไหนไม่รู้ตอนนี้
เดินไปไหนไม่รู้แค่รู้ว่าเพื่อนไปไกลแล้ว
เดินตามเพื่อน
เดินเดินไปไหนไม่รู้แค่รู้แค่ว่าเพื่อนไปไกลแล้ว
ถือให้มันเห็นหน้าเลยดิ อยากถึงไม่ได้จะตายแล้ว
แล้วก็วอล์กมันนะคะ ตอนนี้เราจะอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่รู้ว่าแค่ นี่
เย็นหัวผ่านเลยดิ
ก็ไม่ได้สูง
ไปเจอกันขึ้นรถ เจอกันขึ้นรถเงิน
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานะคะ
มันติด
กล้องสองตัวค่ะนะลูก
แต่นี่มันก็ไม่ได้เขิน นี่เราทำแบบนี้เออ
ยายซื้อไปแล้ว
ไม่เดี๋ยว ถ่ายเขาเลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว้าวมากเลยครับตื่นเต้นสุดๆเลยเจอติ
นี่เขานี่ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี ตัวจริง เอฟ ซี แล้วคนดัง
เอฟ ซี ตัวจริงที่ถ่ายรูป
นี่เขาบอกว่ากินกินกินตลอดกินตลอด
อร่อยนะคะ
เขาขายอย่างนี้อยู่แล้ว
ที่บ้านคือซื้อไปแล้วก็ไปเพิ่มเนื้อสัตว์เอาเองเพราะว่าอร่อย
พอเขาใส่แล้ว
เขาใส่
ยกไม่ไหวแล้ว
สวัสดีค่ะถึงแล้ว
ถึงบางแสนแล้วค่ะ แต่เราต้องหา location
ตอนนี้กำลังหา location อยู่ค่ะ
แป๊บนึง
ซึ่งตอนนี้ร้อนมากไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายตอนไหน
ร้อน เรากำลังหา location ที่มันไม่มีเปลอู้
ใช่ นี่ไง
ยัง ค่ะ ได้
อ๋อเขาถึงว่าไม่กลับไม่กลับ
เงินหน่อยวอล์กมันเรา
โอ้ยอ่อมมากโยมเวอ
เออ
ร์ดูดิ
ตรงนี้ตรงนี้ได้แต่แค่มันก็ต้องรอตอนเย็นอยู่ดีป่ะถ้าเป็นตรงนี้ตรงนี้มันได้แต่เพราะมันไม่มีเปล
อืม
เห็นไหม
ลองเข้าไปดู
ตรงนี้
เข้าไป เข้าไป
แต่ว่า ไม่ตอนเย็นดิเพราะมันไม่มีเปลมันก็โอเคแล้ว
ตรงนี้ location
ทำไมรู้สึกว่า
อยู่ดีก็ไปบ่ายเขางงมาก
ก็เขามองหน้าเมื่อกี้เขายิ้มตอนไหนก็ไม่รู้
เพื่อนมึงก็จะ
กาแฟเล่
ขอตัวไปหา location ก่อน เดี๋ยวมาอัปเดตค่ะ
Let's go.
มาเราจะมาขึ้นอีแท่นแท่นนี้กันนะคะ
อีแท่นแท่นี้กันนะคะ ดูชุด
อุ้ยเปียก
เรียบร้อยแล้วค่ะ เขามาทะเลแล้วเขาใส่รองเท้าอะไรผ้าใบมา
เข้าไป
งงมากว่าทำไมต้องใส่รองเท้าผ้าใบ
เอา
คือ เป็นอะไร เพื่อนก็จะถ่ายรูปเราสวยเกินไปไงเข้าใจ
เออมาถ่ายรูปถ่ายรูป ขอตัวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะหล่นไหม
นอน
หล่นถือหน่อย
ต้องถือต้องถือ
เออ
โอ้โห ไอหมู
เอาเอาเอา
จับมือโอ้โห
อะไร
ดูลำบาก มึงถือดิ
คุณน่ะ
ไอเอิญก็ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าตกก็เป็น
เป็นดิ ทุกคนดูแล้วดูเจ้าของช่องนะ เมื่อกี้เกิดเหตุเกือบชิบหาย โทรศัพท์เลือด โทรศัพท์เลือดเกือบตกเชี่ยเมื่อกี้
เห็นตรงนู้นปะเพราะว่าได้เลย แต่แค่มันสุดค่ะ
ไม่ใช่
ใช่ ไม่
ถ่ายรูปผัดตัวถ่ายรูปมัน
เจ้าของช่องถ่าย
ปวดกี้
โอ้ยโอ้ยบรรยากาศดีเวอร์ดู
ตอนนี้เรากำลังเดินไปถึงที่จุดหมายนะคะ แต่ว่า
เออ
เน่กับหมายไปขี้
<laughs> ใช่ ต้องมีคนไปส่งไปที่ต้องมีคนไปเฝ้า
ทำไม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้คะ
เขา เขากลัวโดนแบบว่าแอบมองไงเขาดูกลัวแบบโดนแบบรอบมอง
อาจจะกลัวแบบ เน่เน่ไปฉุดใครหรือเปล่า
อ่า
อาจจะเป็นอย่างนั้น
เออใช่ แล้วปลาหมึกไม่ผ่านงานเขาไหม
น้อยอ่ะ คือน้อยมากแบบมันจะ crazy เลย
น้อยมาก
เราแบบ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อไม่ไหวเลย เออ ก็กูสวยไง เนี่ยเห็นปะเป็นคนสวยก็มีคนชมอย่างนี้เลยเขินปะล่ะ ทำการของคนสวยนะคะ
เรือน
ไปนะคะวอล์กมันมันน่าเจอกันค่ะ เดี๋ยวไม่ลงปีหน้านะคะ
แต่ลงปีหน้าค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะว่าเราจะไปถ่าย เอ็ม วี ยังไง
เออใช่รอติดตามได้เลยค่ะ
ต้องรอติดตามนะคะ
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือควัน หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงจึงอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวแล้วบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงจึงอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวแล้วบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
เรียบร้อยปิดกองแล้ว ถ่ายเสร็จแล้ว
โอ้ยดีๆเร็วๆ
ปิดกล้อง
ถ่ายปิดกองกันถ่ายปิดกอง
ยังยังยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อนุอนุติดตาม เอ็ม วี หมอกหรือควันด้วยตั้งใจทำมาก
ใช่ค่ะ รักกันไหม
เออ
รักกันไหม
นักแสดงทุ่มเทมาก
รัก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 
เดี๋ยว นักแสดง
ไปไป
โทรศัพท์ร่วงนะ ส้มตำเต็ม
ไม่ต้องถ่ายเสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ฝาก MV หมอกและควันหมอกและควันนะคะ เบอร์หมอกหรือควัน บาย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 
เจอกันอีกสองปีค่ะ
เออ